Preview.
เฮ้ยสวัสดีครับพบการ review รถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเทครับ วันนี้บอมแล้วก็ทีมงานเจมอเทนำรถยนต์กระบะสายพันธุ์แกร่งมา review นอกสถานที่ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสถานที่ตากอากาศบางปูครับผม วันนี้บอมมากับรถคู่ใจครับ เป็นรถกระบะพันธุ์แกร่ง body ใหญ่นะครับผม เป็นรถยนต์ MG Xpander X เครื่อง 2.0 เกียร์ออโต้ 6 สปีด มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล นะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับผม 161 แรงม้า แล้ววันนี้บอมพามาดูรถยนต์ MG เขาให้อะไรมาบ้างสำหรับรถยนต์ MG 4 ประตูรุ่นนี้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับโคมไฟด้านหน้านะครับเป็น Full LED นะครับมี LED 2 เส้นนะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับแล้วไฟใหญ่อยู่ตรงไหนครับ อยู่บริเวณด้านหน้าครับนี่เลยนะครับผม กระจัง MG นะครับบ่งบอกถึงความเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ มาพร้อมกระจังโครเมียมที่ใหญ่ แล้วก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีสำหรับ MG Xpander Grand 2.0 X คันนี้ครับผม และเดี๋ยวบอมพามาดูในส่วนของล้อแม็กนะครับผมได้มาเป็นล้อแม็กลาย two-tone standard จากโรงงานเลยนะครับผมล้อแม็กให้มานะครับคันนี้ให้ขอบมาที่ขอบ 18 นะครับผมเป็นล้อ standard เลย แล้วก็สิ่งสำคัญของรถ MG รุ่นนี้นะครับมาพร้อม iSmart เลยนะครับผมแล้วก็ถัดมาเรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟ LED บริเวณด้านข้างกระจกให้ด้วยนะครับดูออกแนวสปอร์ตเท่มากๆ ส่วนมือเปิดครับนี่เลยเป็นมือเปิดแบบโครเมียม ตัดตัวรถได้ดูโดดเด่นสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างนะครับเขาบอกว่าคันนี้นุ่มนวลภายในกว้างขวาง body ใหญ่ แล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มรถกระบะที่ไม่เหมือนใครครับ เราดูในส่วนของด้านหน้าภายนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวบอมพาไปดูในส่วนของบริเวณด้านหลังแล้วก็ภายในกันครับครับผมเราอยู่ในส่วนของบริเวณด้านหลังกันนะครับ สังเกตได้ง่ายๆว่ามีการออกแบบในเรื่องของดีไซน์ไฟใหม่ สังเกตว่าระบบไฟของเขาจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวกระบะด้านท้ายนะครับนี่เลยนะครับบ่งบอกถึงความมีเส้นขีดสีแดงนะครับ มันก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัว C เห็นไหมฮะสภาพสวยมากนะครับ แล้วก็มาในส่วนของกันชนนะครับ กันชนก็ทำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟทับทิมนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุด แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วย มือเปิดแบบโครเมียม โลโก้ MG โดดเด่นชัดเจน นี่เลย บ่งบอกถึงความเป็น MG Xpander ครับผม เราไปดูในส่วนของภายในครับ มีอะไรกันบ้าง โอเคครับ บอมอยู่ในส่วนของภายในรถกระบะ นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามาภายในกว้างขวางมาก การดีไซน์ในส่วนของภายในก็ออกแบบดีไซน์รับกับยุคกับสมัยนะครับ ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลตัดสีดำนะครับ ลาย Kevlar มีการเล่นลาย Kevlar นะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะปุกด้วยตัวสีน้ำตาลเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวนะครับผมระบบเกียร์ออโต้นะครับผมได้หน้าจอประมาณสัก 10 นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Navigator นะครับ Bluetooth USB MP3 และที่สำคัญคือเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ นะครับเป็นจอแสดงผลแล้วก็จะมีในส่วนของกล้องหลังให้ ส่วนระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมมีโหมดการขับขี่ด้วยกัน 2 โหมด ก็คือมี Eco Mode Power Mode นะครับแล้วก็มีในส่วนของการลื่นไถลแล้วก็มีในส่วนของเวลาลงทางลาดชันก็มีให้ครบเลยสำหรับ MG EXTENDER Grand คันนี้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control มี Airbag ABS ครบ และที่สำคัญมาตราวัดเขาออกแบบแนวสปอร์ตนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับปุ่ม Push Start ครบครันมากๆสำหรับ MG EXTENDER Grand คันนี้ครับ ครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์กระบะเกียร์ออโต้ปีใหม่ราคาไม่แพงมากออปชั่นขนาดนี้นะครับ ให้โทรมาที่หมายเลข 0611199789 หรือ @jmotor นะครับ หรือ inbox สอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงานเจมเทรดต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมการ review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 061-119-9789 หรือ LINE @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ